อี พี บ่าย ทำขนมเทียน ไส้หวาน อันนี้ผัด ผัดไส้มันเกือบเสร็จละ
ส่วนใหญ่ผมมาเป็นคนพูด อ่ามาแล้ว
เดี๋ยวเราจะมาลองดูกัน
เป็นแขกที่คุณเคนน่าจะสนิทสนมกับเขาพอสมควรเลยแหละ
เอออยากให้คุณเคนลองทายอะเป็นใคร
เอ่อมี แต่แค่หนักกว่า หลังๆ ไม่เพราะของผมอะของผมมันเป็นเหมือน
อันนี้ออกมาแล้วมีหลายรูปทรงหลายฝีมือนะคะ
มันไม่ใช่การออกกำลังของผมมาออกไปเล่นแต่ของเขาอะคือออกกำลังที่เป็นท่าออกกำลังใช่คนละแบบกันเลย
อันนี้เราก็ปั้น ลูกกับไส้มัน คลุกคลุกคลุกเสร็จ
เกิดมาคนอื่นคนอื่นอาจจะไม่อยาก
มันไม่ได้น่าเบื่อ มันเหมือนแบบว่า
แต่มันพยายาม
โอ้ได้ ไม่ค่อยมูนะ เพราะว่า
เสร็จแล้ว
เอ่อ
ออกมาแบบนี้ เดี๋ยวเราไปนึ่งกัน
คุยกันคุยกันประมาณ
ตัดบทมาที่ วุ้นกะทิอีกรอบหนึ่ง นี่ตัววุ้นนะ รอทำ กะทิราด ตอนนี้มันแข็งไปหน่อยนึง มันอาจจะแยกชั้นกัน ดึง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  เด้งมาก แยกชั้นกะทิกับวุ้นไปละ แน่นอน ตำราเขาบอกไว้ เดี๋ยวเรามาดูกัน